ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ มื้อนี้มากินก๋วยจั๊บเด้อมื้อนี้เด้อ กินก๋วยจั๊บ นี่ มากินก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บเฮากะ เดี๋ยวสิคนให้เบิ่งเนาะ สิคนให้เบิ่ง โอ้ มีเส้นเนาะ เป็นเส้นแปะๆแบนๆ
คันเบ็ดบ่
นะ เส้นแปะๆแบนๆ แล้วก็มีไส้นำ นี่ มีไส้พร้อม แล้วก็มีเลือดนำ มีเลือด โอ้ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บพี่น้อง ร้านนี้ร้านชื่อดังเด้อ ร้านนี้ ชื่อดัง ตาแซ่บ ตาแซ่บ ถ้วยหนึ่งก็ สิบเอ็ดยูโร โอ้ ขยับ ขยับโต๊ะ ขยับโต๊ะให้เขาเจ้า เอ แล้วก็มีถั่วงอกพร้อมเด้อ เขาเจ้าก็ให้ถั่วงอกมาสอง สำหรับสองคนเนาะ ถั่วงอกกับบักนาว นาวสองชิ้น แล้วก็มื้อนี้ก็สั่งชา ชามะนาว สั่งชามะนาวกินนำ แล้วก็พ่อบ้านข้อยก็สั่งโกโก้ สั่งน้ำบักพร้าว แล้วบัดนี้เขาเจ้าก็สิมี
โอ้แม่บีบบ่ได้
เขาเจ้าก็สิมีแจ่วให้นำ
ใส่แล้ว
หนึ่งแจ่ว <laughs> พ่อบ้านข้อยก็เอาบักเผ็ดใส่ในนี้เรียบร้อยแล้ว
มันหนาวไอ้แกงแค่มาแค่
<laughs> บักนาวเหลืองมันก็แข็งเป็นธรรมดา บ่บักนาวเราน้องสิเอาใส่ในถ้วย อืม
ที่จะน้ำแม่
มากินกับพ่อบ้าน อืม
แค่มาแค่
แล้วก็เครื่องปรุงเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเครื่องปรุงเด้อ เครื่องปรุง อืม เครื่องปรุง บักเผ็ด นี่อยากให้เบิ่งบักเผ็ด โอ้โห แต่แซ่บ แต่แซ่บเด้พี่น้อง บักเผ็ดน่ะ อืม เครื่องปรุงก็มีแบบบ้านเรา แบบทุกๆร้านเลย มา บาดนี้ บ่เว้าหน้าเว้าหลังเด้อบาดนี้สิลงมือเลยเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาเจ้าก็น้ำตาลเนาะ เขาเจ้าให้มาให้ใส่ชานมเย็น ชามะนาวเนาะ ชามะนาว
บ่แม่
ผู้ใดมัก ผู้ใดมักน้ำตาลก็ใส่น้ำตาล แต่สาวเก๋บ่ใส่น้ำตาล มาบาดทีนี้ ขอตัวลงมือก่อนเด้อบาดนี้เด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม มากินก๋วยจั๊บนำกันเด้อ
สาธุ
บ๊ายบาย เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าเด้อ Merci beaucoup à bientôt.